สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Swedish for Thai นะคะแอมเล่าข่าวสวีเดนค่ะ มีจำนวนผู้ติดเชื้อในสวีเดนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในวันนี้นะคะกับโควิด สิบเก้า นี่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะสถานที่ดูแลคนชรา ยี่สิบเก้า แห่งทั่ว Stockholm ได้มีการติดเชื้อสำหรับพนักงานแล้วก็คนชรานะคะ เด็กชายถูกแทงด้วยมีดจนเสียชีวิตนะคะทางใต้ของสวีเดน เดี๋ยวแอมมาเล่าข่าวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Swedish for Thai นะคะ วันนี้ค่ะ หนึ่ง เมษายนนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ ก็ Swedish for Thai ค่ะ ซีซั่นแรกค่ะ วันนี้เป็น อี พี ที่สิบ แล้วนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เป็นไลฟ์นะจ๊ะ ใครที่เข้ามายินได้ยินเสียงดีไม่ดีอย่างไรส่งข่าวนะคะ จะได้เอาไปปรับปรุงนะคะ สามสิบสอง คนอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน โอเคเราไปดูข่าวแรกกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ ข่าวแรกเลยค่ะ จะพาไปดูอัปเดตของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็ผู้เสียชีวิต แล้วก็ผู้ที่ยังอยู่ใน เอ่อ intensive ward avdelning หรือว่า ไอ ซี ยู นะคะ ตัวเลขนะคะ confirm มาเรียบร้อยตอนบ่ายสองของวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดเชื้อที่ตรวจเรียบร้อยแล้วทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะคะ แต่ว่าขณะที่แอมกำลังพูดอยู่นี้ก็คือตัวเลขพุ่งไปถึง ห้าพัน คนเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ confirm นะคะ คนที่อยู่ใน ไอ ซี ยู หรือว่า Intensive Ward ได้นะคะ ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสาม คนนะคะ เป็นผู้หญิง เก้าสิบเก้า คนนะคะ แล้วก็ผู้ชาย สองร้อยเก้าสิบสี่ คน ผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็ สองร้อยสามสิบเก้า คนที่สวีเดนนะคะ เป็นผู้หญิง เก้าสิบเก้า คน แล้วก็เป็นผู้ชาย หนึ่งร้อยสี่สิบ คนนะคะ เดี๋ยวแอมจะไปสรุปดูตัวเลขให้ว่าในแต่ละพื้นที่นะคะ ที่แต่ละภูมิภาคตอนนี้มีเท่าไหร่ แอมจะเลือก ห้า อันดับแรกนะคะ ของ เอ่อ เอ่อ ประเทศสวีเดนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เสียงแจ่มมาก ขอบคุณมากค่ะน้องลิสา โอเค ตอนนี้ค่ะ Stockholm ยังอยู่ที่อันดับหนึ่งนะคะ กับการตรวจพบผู้ติดเชื้อนะคะ เสียชีวิตนะคะ เอ่อ ตอนนี้อันดับหนึ่งก็คือว่าผู้ติดเชื้อนะ สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ คนนะคะ ข้อมูลบ่ายสองนะ เสียชีวิตแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนนะคะ เอสเตียตลันมาที่สองนะคะ สี่ร้อยสี่สิบเก้า คนนะคะ ที่ติดเชื้อ เสียชีวิต แปด นะ เวสตราเยตลันก็ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เสียชีวิต หก นะคะ สโกวาน่าค่ะ เกือบ สามร้อย แล้วนะ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะ เสียชีวิตไป แปด คนนะคะ เซอร์เดมานลานนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบหก คนค่ะ แต่ว่าเสียชีวิตค่อนข้างสูงมากๆนะ เทียบกับจำนวนผู้ติดเชื้อ เสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบสี่ คน นะคะ นี่ก็คือ ห้า อันดับแรกภูมิภาคที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุด แล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ โอเค ไปกันข่าวต่อไปเลยนะคะ วันนี้ <coughs> ถ้าใครที่ตามเพจจะเห็นว่าแอมได้สรุปข่าวที่ไม่ใช่สรุปได้แชร์โพสต์ของเอ่อสถานทูตไทยในประเทศสวีเดนนะคะ Royal Thai Embassy ที่ Stockholm นะคะ แอมคิดว่าข้อมูลน่าสนใจมาก เพราะว่าสถานทูตได้สรุปมาเป็นข้อมูลที่สำคัญสำคัญ แอมจะมาสรุปให้ฟังจาก ตัวสรุปอีกทีของสถานทูตไทยนะคะ ก็ทางตอนนี้นะคะนายกรัฐมนตรีสวีเดนนะคะสเตฟานเลเวียนได้มีคำแนะนำค่ะให้หลีกเลี่ยงการเดินทางท่องเที่ยวข้ามเมืองนะคะก็คือไปเมืองอื่น รวมถึงหลีกเลี่ยงการเดินทางที่จะไปเล่นสกีนะคะซึ่งล่าสุดตามข่าวที่เมื่อวานแอมบอกมาทางสกีสตาร์เนี่ยก็คือเป็นบริษัทนะเนาะได้ประกาศให้ให้ประเทศเนี่ยยุติการบริการกิจกรรมสกีในสวีเดนนะคะ นอกจากนี้นะคะรัฐบาลก็ได้มีประกาศมาตรการเพิ่มเติมเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งก็คือเป็นข้อบังคับเลยนะหรือว่าเป็นระเบียบนะคะเป็นกฎเลยที่ออกมานะคะคือหนึ่งห้ามไม่ให้ร้านขายยาทั่วประเทศจ่ายยา ตามใบสั่งแพทย์นะที่เรามีนะให้แก่ผู้ป่วยในปริมาณที่เกินสามเดือนนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนก็คือวันนี้เป็นต้นไปนี่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีการเพิ่มการคัดกรองผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมและทั่วถึงยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นี้เองนะคะในสำหรับคนที่เป็นบุคลากรทางแพทย์หรือว่าทางพยาบาลนะคะต่อมาค่ะก็มีกฎประกาศออกมาว่าห้ามเข้าเยี่ยมบ้านพักคนชราทั่วประเทศนะคะซึ่งก็มีผลบังคับใช้วันนี้เช่นกันนะคะ ไปแล้วนะคะกับกฎระเบียบที่นี้เรามีข้อควรปฏิบัติก็คืออยากให้ทำอยากให้ร่วมมือนะหนึ่งค่ะหน่วยงานราชการนะคะเทศบาลบริษัทและสำนักงานส่วนภูมิภาคสมาคมชุมนุมต่างๆนะคะควรติดประกาศข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดให้ข้อมูลว่าอย่างนั้นเถอะนะคะรวมทั้งจัดทำเครื่องหมายแล้วก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่ในองค์กรเช่นถ้าสมมติว่าเรา มีสมาคมหรือไม่อะไรก็ตามหรือว่า มีห้างมีร้านมีอะไรก็ตามเราก็จะควรที่จะจัดร้านของเราหรือว่า เขาเรียกเลยนะ möblera om ให้มันมีระยะห่างระหว่างบุคคลนะคะถ้ามีการประชุมก็ให้ใช้วิธีประชุมผ่านระบบดิจิตอลออนไลน์เอานะคะหลีกเลี่ยงการรวมตัวกันในพื้นที่แคบแล้วก็จัดหาพื้นที่สำหรับการล้างมือหรือเจลล้างมือนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีคำแนะนำว่าให้บริษัทขนส่งคมนาคมเนี่ยมีการบริหารจัดตารางเดินรถ เพิ่มมากขึ้นนั่นแหละเพื่อลดความแออัดในรถโดยสารประจำทางนะคะแล้วก็ลดจำนวนผู้โดยสารแต่ละเที่ยวลงนะคะว่าควรจะมีมักซ์เท่านี้เท่านี้เนาะ แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติด้วยนะว่านั่งรถบัสนั่งรถไฟยังไงแบบไหนนะคะหรือว่าให้ผู้โดยสารหลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะคะนอกจากนั้นค่ะร้านร้านค้าห้างสรรพสินค้าควรที่จะมีมาตรการลดจำนวนผู้ที่มาใช้บริการในเวลาเดียวกันประมาณว่าช่วงที่คนเข้ามาเยอะก็จะบอกว่าเข้าได้เท่านี้เท่านี้อะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็เพิ่มทางเลือกในการชำระเงินเพื่อลดจำนวนแล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างผู้ที่มาใช้บริการนะคะไม่ให้มีการ ออยู่ใกล้กันมากนักนะคะ นอกจากนี้นะคะรัฐบาลสวีเดนก็ยังมีมาตรการเพิ่มเติมล่าสุดค่ะในการช่วยบรรเทาผลกระทบของโควิดนะคะทางเศรษฐกิจเนาะหนึ่งก็คือการช่วยเหลือผู้ว่างงานนะคะโดยจะปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ที่เราแอมบอกไปแล้วเกี่ยวกับการขอรับเงินประกันช่วยเหลือผู้ว่างงานหรือว่า a-kassan นะคะให้มันครอบคลุมยิ่งขึ้นแล้วก็กฎระเบียบไม่มากนักนะคะจากนั้นนะคะก็ยังมีการกระชับนโยบายตลาดแรงงานด้วยเพื่อเพิ่มงบประมาณให้กับสำนักงานจัดหางานหรือว่า อาร์ เอฟ Arbetsförmedlingen นะคะ ส่งเสริมด้านการศึกษาค่ะเพิ่มโควต้านักศึกษาให้มหาวิทยาลัยต่างๆนะคะรวมกันเพิ่มกับการเรียนการสอนแบบ distance หรือว่าทางไกลนะคะแล้วก็ส่งเสริมการเรียนการสอนแบบอาชีพก็คือ yrkesskolan นะคะ โอเคค่ะต่อมาก็จะเป็น ยินดีต้อนรับค่ะทุกคนก็จะเป็นที่ทางสถานทูตนะคะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง เข้าประเทศไทยหรือว่าคนที่กำลังจะเดินทางมาจากประเทศสวีเดนนะคะซึ่งอันนี้แอมเคยพูดไปแล้วนะยังไงใครที่สนใจก็ลองเข้าไปติดตาม ข่าวสารของทางสถานทูตไทยในกรุง Stockholm นะคะทางสถานทูตได้สรุปข้อความสรุปข่าวตลอด ซึ่งเรียกว่าสั้นๆแล้วก็เป็นภาษาไทยให้เราเข้าใจกันได้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันค่ะแอมจะไปดูเร็วๆเกี่ยวกับข่าวสถานการณ์อัปเดต โคโรนานะคะยินดีต้อนรับค่ะ <coughs> โอเค เราจะไปดูสถานการณ์ที่น่าสนใจนอกเสียจากที่ทาง ตัวของสถานทูตได้สรุปนะคะเขาบอกว่าเมื่อหกนาทีที่แล้วนะคะ ตัวของเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ตัวของอันนี้ ซาร์ส เขาบอกว่ามันมี ซาร์ส อันนี้ไม่อันนี้ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็นข่าวดังนักแอมข้ามไปละกัน มันเป็น ซาร์ส ที่จะไปประเทศจีนนะโอเคอันนี้เมื่อสามสิบนาทีที่แล้วนะคะเขาบอกว่าตัวของอีเกียหรือว่าที่เขาเรียกกันอีเกียอีเกียนะอีเกียนะคะที่เวมบลีย์นะคะที่ลอนดอนนะก็เรียกว่าตอนนี้ <coughs> ได้เอ่อให้ทางเขาเรียกว่าอะไร คนเพราะว่านี้มันอยู่ที่ลอนดอนให้ทาง N เอ็น เอช เอส ของมันเหมือนกับสาธารณสุขอังกฤษอะค่ะในการเข้าใช้เพื่อเป็นสถานที่รับตรวจเชื้อโควิดนะคะโควิด สิบเก้า นะคะนี่ก็เป็น ซี เอ็น เอ็น รายงานมานะคะว่าทาง อีเกีย ที่เป็นสถานขายของนี่แหละจะเปิดที่เอ่อที่ที่เขามีอยู่เขาจะทำเป็นสถานที่ที่เขาเทสโคโรนานะคะที่ลอนดอนนะจ๊ะ โอเคค่ะทีนี้เรามาดูข่าวกันอย่างที่แอมบอกไปว่าในเขต Stockholm นะคะเขาบอกว่า smitta på minst tjugonio boenden för äldre i Stockholm นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะเขาบอกว่าหลังจากที่มีการตรวจหาเชื้อตรวจติดเชื้อนะคะก็คนเขาก็พบว่าสถานที่ที่ดูแลคนแก่อย่างต่ำนะคะยี่สิบเก้าแห่ง ในเขต Stockholm ก็มีผู้ติดเชื้อนะคะมีทั้งเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็มีทั้งคนแก่ที่ติดเชื้อเองนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ก็เรียกว่าตัวของสถานที่ดูแลคนแก่หรือว่าบ้านพักคนชราเนี่ยมีทั้งหมดแปดสิบแปดแห่งทั่ว Stockholm นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกว่า มันจะเป็นสถานที่พิเศษสำหรับคนชราที่เขาเรียกว่า särskilda boende för äldre หรือเขาเรียกว่า SÄBO นะคะเป็นตัวของเอ่อตัว förkortning หรือว่าเป็นตัวย่อ นี่ค่ะก็จะเป็นตัวของคนชราที่ต้องการความช่วยเหลือทั้งด้านการดูแลช่วยเหลือทางการเขาเรียกว่า behov service och omvårdnad นี่ค่ะแล้วก็จะมีว่าเล็กใหญ่ก็แตกแตกต่างกันไปมีตั้งแต่สถานที่ที่อยู่กันยี่สิบคนหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนอะไรประมาณนั้นนะคะส่วนใหญ่ ก็จะมีผู้ที่มีอายุมากกว่าหกสิบห้าปีขึ้นไปถึงจะอยู่อาศัยที่บ้านคนชราเหล่านี้นะคะ ก็อย่างที่ตรวจเรียบร้อยก็พบว่าตอนนี้ก็มีอย่างต่ำยี่สิบเก้าแห่งที่มีการติดเชื้อโควิดนะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันต่อค่ะอ่ายินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะฟังจาก Göteborg ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ Göteborg นะคะ โอเค <coughs> เรามาดูกันแอมขออนุญาตตอนนี้แอมอยู่ที่ เอส วี ที นะคะแต่แอมขออนุญาตกระโดดไปแล้วที่ åtta sidor นะคะเรามาดูข่าวในประเทศสวีเดนกันนะคะสำหรับใครที่นั่งฟังไปด้วยแล้วก็อยากจะดูรูปภาพไปด้วยนะคะก็เข้าไปดูที่ åtta sidor นะคะเลขเลขแปดนะพุง เอส อี นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนยังอยู่กับเราค่ะไปดูกันข่าวแรกนะคะพาดหัวค่ะว่า Pojke blev dödad med kniv เด็กชายถูกฆ่าตายนะคะหรือว่าถูกทำให้ตายถูกฆ่าตายนะคะด้วยมีดนะคะ I måndags hände något hemskt i Göteborg เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา มีบางสิ่งบางอย่างที่มันน่ามันน่า hemskt มันน่ามันแย่มันน่ากลัวมัน มันไม่ดีเลยนะมัน hemskt นะคะที่ Göteborg นะคะ En pojke blev huggen med kniv นะคะเด็กชายคนหนึ่งถูกแทงด้วยมีดค่ะ Det hände utanför en skola i området Kortel, Kort, Korteldala <laughs> ชื่ออะไรอ่ะคน Göteborg มาบอกหน่อยอำออกเสียงไม่เป็น เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตโคเทดอลานะคะ เขาบอกว่า pojken fick åka till sjukhus นะคะตัวของเด็กผู้ชายคนนี้ก็ได้ถูกส่งโรงพยาบาลนะ Han hade svåra skador มีอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงหรือว่าเจ็บฉกรรจ์นั่นเองนะคะ Men det gick inte att rädda honom เราไม่สามารถช่วยชีวิต ของเด็กชายคนนี้ได้นะคะ Nu har pojken död นะคะเด็กชายก็ได้เสียชีวิตลงนะคะ Poliserna har tagit fast en annan pojke ก็ตัวของตำรวจก็ได้จับเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่ง Han är misstänkt för att ha huggit med kniven นะคะ ก็เป็นผู้ต้องสงสัยที่เป็นคนไปแทงเขานะคะ Poliserna tror att de vet varför de vet varför det hemska hände ตำรวจค่ะมีความเชื่อนะคะว่าพวกเขารู้ว่าทำไมไอ้เรื่องราวแย่ๆขนาดนี้มันถึงเกิดขึ้นเพราะสาเหตุอะไรนะคะ Men de har inte berättat det แต่ว่าตำรวจไม่ได้บอกนี่ค่ะไม่ได้ให้ข้อมูล Båda pojkarna är yngre än femton år นะคะเด็กชายทั้งสองมีอายุน้อยกว่าสิบห้าปีอายุต่ำกว่าสิบห้าปีนะคะ Eftersom den misstänkta pojken är så ung så har socialtjänsten tagit hand om honom นะคะ ด้วยความที่ผู้ต้องสงสัยที่ว่าไปแทงเขาเนี่ยเป็น อายุน้อยนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่ดูแลก็จะไม่ใช่ตำรวจจะเป็นโซเชียลนะคะ socialtjänsten ที่ดูแลนะคะถ้าแอมจำไม่ผิดรู้สึกว่าเด็กจะอายุ สิบสอง ปีนะคะเข้าไปตามอ่านได้ที่ เอส วี ที เอ็น Nyheter สำหรับใครที่ได้ ได้ภาษา มากกว่านี้นิดหน่อยเขาก็จะเขียนไว้ว่าเด็กอายุ สิบสอง นะคะแล้วก็ถูกแทงที่ halsen ที่คอลำคอนะคะ ที่ด้านนอกของโรงเรียนนะคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็เด็กเสียชีวิตวันนี้นะคะ under onsdagen นะคะก็ เรียกว่า เป็นที่น่า เศร้าใจนะคะนั่นเกิดอะไรอย่างนี้คือประเทศนี้จะไม่ได้เกิดเรื่องอะไรอย่างนี้บ่อยขนาดนั้นนะคะดังนั้นเกิดมาทีหนึ่งก็เรียกว่าสถสถานสะเทือนเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะเราอยู่ที่ออตเตอร์ซีด้วยอยู่นะคะแล้วก็ยังอยู่ในข่าวในประเทศเราไปดูกันต่อค่ะว่าที่สวีเดนเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ พาดหัวค่ะเขาบอกว่า De ska få ha kvar sina pengar พวกเขาสามารถเก็บเงินของตัวเองไว้ได้นะคะ Vissa kommuner stänger sina dagliga verksamheter just nu ใน บาง kommun นี่ค่ะก็มีการปิด กิจกรรมหรือว่าร้านค้าต่างๆของ kommun หรืออะไรต่างๆนะคะตอนนี้นะคะ Det beror på viruset corona นะคะเหตุผลค่ะก็คือเจ้าตัวโคโรนานั่นเองนะ De som jobbar där är personer, personer med intellektuella funktionsnedsättningar if นี่ค่ะก็ถ้ามันเป็นเอ่อ verksamhet หรืออะไรก็ต่างๆที่เป็นทางของ kommun จัดให้เขาก็จะให้คนที่มาทำงานเป็นคนที่อาจจะมี มีความบกพร่องทางการพัฒนาต่างๆว่าอย่างนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือสมองหรืออะไรก็ตามก็จะมีความบกพร่องก็เขาก็จะให้มาทำงานที่เป็น dagliga verksamheter ประมาณนั้นนะคะ De får pengar för att jobba där แล้วก็คนที่ไปทำงานก็คือเขาเปิดโอกาสให้คนที่อาจจะ ไม่ได้มีครบทุกอย่างเนี่ยค่ะเหมือนคนทั่วไปเนี่ยได้ทำงานแล้วก็ได้เงินเดือนนะ แล้วก็ men när verksamheterna stänger får de inga pengar แต่เมื่อไอ้ไวรัสมาเนี่ยก็แน่นอนว่าพวกเขาก็ไม่ได้มีรายได้นี่ค่ะ Det tycker Vänsterpartiet är fel นี่ค่ะพรรค V หรือว่าพรรคฝ่ายซ้ายคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดนี่ค่ะ Regeringen måste ändra på det ตัวของรัฐบาลจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ Kommunerna måste få fortsatt hjälp tycker partiet นี่ค่ะตัวของ kommun ต้องได้รับความช่วยเหลือตรงนี้นะคะทางพรรค V นะคะ Det är, det är en stor kris just nu มันเป็นวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่เลยนะครั้งนี้ Det vore snålt om de här personerna inte får sina pengar ไม่งั้นมันก็จะเป็นการงกไปนะที่จะ snålt ก็คือเหมือนประหยัดเกิน snålt ก็จะประมาณแบบงกอะแบบ ขี้เหนียวว่างั้นเถอะขี้เหนียวเนาะว่าจะไม่ให้เงินเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่ทำงาน Många av dem har lite pengar från början เพราะว่าคนเหล่านี้ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้มีเงินมากมายอยู่แล้วตั้งแต่ที่แรกกันนะคะ Det säger Ulla Andersson i Vänsterpartiet till åtta sidor นะคะตัวคนที่ให้สัมภาษณ์ก็คืออุลล่านะคะทำงานอยู่ที่พรรคเวียนี่ค่ะ De som måste stanna hemma för att de är sjuka ska också få behålla sina pengar, tycker hon. สำหรับคนที่ป่วยแล้วก็ต้องอยู่บ้านนะคะก็ควรที่จะได้เงินรับเงินตรงนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า tror du att ert förslag blir blir av นะคะ เขาเขียนว่าเขาคิดว่าคิดว่าไอ้ข้อเสนอเนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง Det här är en grupp som sällan hörs i politiken คือคนเหล่านี้เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ไม่ค่อยได้ยินนักการเมืองพูดถึงมากนักนะคะ Men om vi är många som säger samma sak kan förslaget bli av นะคะถ้าหลายๆคนพูดด้วยการยกเรื่องนี้ขึ้นมาบางทีอันนี้มันก็อาจจะมันก็อาจจะสามารถเกิดขึ้นได้เป็นไปได้อะไรประมาณนั้นนะคะข้อเสนอตรงนี้นะ Jag blir förvånad om regeringen inte gör något นะคะไม่อย่างนั้นฉันก็คงจะเซอร์ไพรส์นะคะ förvånad ถ้า ถ้าสมมติว่าหลายๆคนหยิบหยิบยกขึ้นมาพูดแล้วแล้วไม่มีแล้วทางรัฐบาลไม่ฟังอะไรประมาณนั้นนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบหกคนยังอยู่กับเราและเรายังอยู่ข่าวที่ในประเทศสวีเดนนะจ๊ะโอเคค่ะไปดูกันต่อเขาบอกว่า ตัวของ การว่างงานจำนวนคนที่ตกงานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะคะ Arbetslösheten kommer öka นะคะ öka นะคะ Viruset corona gör så att Sveriges ekonomi blir dålig นะคะตัวของโคโรนาทำให้เศรษฐกิจสวีเดนตกต่ำ Människor reser mindre och köper mindre คนก็เดินทางน้อยลงแล้วก็ซื้อของน้อยลงจับจ่ายน้อยลงนี่ค่ะ Då, då blir, då blir det svårt för restauranger, hotell och affärer och andra แน่นอนค่ะว่า อะไรบ้างร้านอาหารโรงแรมร้านค้าต่างๆอยู่ยากมากๆนี่ค่ะ De förlorar pengar พวกเขาสูญเสียเงินไป Därför kommer många att förlora sina jobb และและขายไม่ได้ก็แน่นอนก็จะต้องมีการพักงานหรือว่าหยุดงานหรือไล่ไล่คนงานออกนี่ค่ะ Människor kommer att bli arbetslösa, säger Magdalena Andersson i regeringen. คนจะจำนวนคนที่ตกงานนะคะก็จะ ถูก ก็คือจะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีคนตกงานว่าอย่างนั้นเถอะ Just nu är arbetslösheten sju procent i Sverige. ตอนนี้นี่คะจำนวนคนว่างงาน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะในประเทศนี่ค่ะ Regeringen tror att den kommer att öka till nio procent. ทางรัฐบาลเดาๆนะคะเชื่อว่าน่าจะเพิ่มเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ Senast det var så mycket var för över tjugo år sedan. ครั้งสุดท้ายที่มีจำนวนคนตกงานขนาดนี้ก็คือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ Regeringen tror att ekonomin kommer att bli bättre nästa år.
คิดว่าปีหน้าค่ะ เศรษฐกิจจะเริ่มดีขึ้น Men många kommer att vara arbetslösa då också. แต่ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นปีหน้าคนก็ยังจะจะมีจำนวนคนตกงานอยู่นะคะ År tjugohundratjugotvå kommer arbetslösheten att bli mindre, tror regeringen. จำนวนคนตกงานจะลดลงเมื่อสักอีกน่าจะประมาณปี สองพันยี่สิบนะคะรัฐบาลเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ โอเคค่ะ เรายังอยู่ที่สวีเดนกันต่อนะคะ รอขอดูอีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะ เขาบอกว่า <coughs> พาดหัวค่ะ Hon ska vårda folk เธอผู้หญิงคนนั้นเธอนะคะ จะดูแล จะดูแลผู้คนนะ เกิดอะไรขึ้น Bara för några veckor, uh, bara för några veckor sedan jobbade Malin Öhman นะคะ på flygbolaget S A S นะคะเมื่อแค่สองสามอาทิตย์ที่แล้วนะ มาลินเนี่ยก็ทำงานที่บริษัท airline สายการบิน S A S นี่ค่ะ Hon jobbade på flygplan som flög över hela världen. ก็คือเธอเธอรับทำงานบนเครื่องบินนะคะที่บินไปทั่วโลกเลยนะคะ Men nu flyg, flyger nästan inget plan längre นะคะตอนนี้ก็คือแทบจะไม่มีที่ไหนบินแล้ว ที่เป็นของ S A S นะ Det är på grund av viruset corona. แน่นอนค่ะโคโรนาค่ะ Flera tusen människor på S A S har blivit utan jobb. คนเป็นพันๆหลายพันเลยนะที่ไม่มีงานนะคะก็แล้วมาลินก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ Men nu ska Malin börja jobba i vården istället. แต่ตอนนี้ค่ะมาลินจะเริ่มทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะ Flera företag har hjälpt åt för att ordna en utbildning i vård för folk som tidigare jobbade på flygplan. ถ้าจำได้ว่าแอมเคยออกเอ่ออ่านข่าวไปว่าคนที่พักถูกพักงานจาก S A S ได้รับข้อเสนอให้มาช่วยงานทำงานในด้านเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะคะดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ บริษัทก็ช่วยกันที่จะจัดการเรียนการสอนการอบรมนะคะเกี่ยวกับงานพยาบาลให้กับคนที่ตกงานนะคะ Utbildningen är bara tre dagar lång นะคะตัวของการ train ครั้งนี้ก็แค่ สาม วันเองนะ Den är på sjukhuset Sofiahemmet i Stockholm นะคะจัดขึ้นนะคะการเรียนการสอนนี้ก็คือจัดขึ้นที่โรงพยาบาล Sofiahemmet ที่เขต Stockholm นะคะ trehundra personer ska gå utbildningen มีคนเข้าเรียนทั้งหมด สามร้อย คน De får lära sig de enklaste sakerna i vården. ไปเรียนรู้สิ่งที่ง่ายๆที่สุดที่มันมีที่ enklaste นะคะง่ายๆในในการที่โรงพยาบาลนะคะเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาคนไข้ที่มันเป็นอ๋อ basic basic ง่ายๆเลยนะ Som att bädda sängar เช่นจัดเตียงผู้ป่วยนะคะ mata och flytta på sjuka personer นะคะให้อาหารป้อนอาหารหรือว่าการย้ายผู้ป่วยนะคะคนที่ป่วยนะคะ De lär sig också om hur smittor sprider sig och om viktiga regler inom sjukvården. แล้วก็เรียนรู้ว่าการติดต่อการแพร่เชื้อมันมันเป็นยังไง กฎกติกาที่สำคัญในการดูแลรักษา คนที่อยู่ในโรงพยาบาลเป็นยังไงนะคะ Jag tror inte jag kommer att få mycket mer jobb på S A S นะคะเพราะว่าตัวของมาลินเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะมีงาน คืออะไรที่ที่ทำอยู่ที่ S A S นะคะ Men med den här nya jobbet känner jag att jag kan hjälpa till med något viktigt, säger Malin นะคะมาลินก็บอกว่าคืออยู่ S A S ก็ไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้แบบไม่ได้ทำอะไรนักนะ ทีนี้เขาบอกว่าพอมาทำเนี่ยรู้สึกว่ามันมันมันดีที่จะได้ช่วยเหลือทำอะไรที่มัน viktigt มันทำอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ Och troligen finns det mycket jobb för de som går utbildningen. Just nu behöver vården massor av människor som hjälper till. แน่นอนที่เราทราบว่าตอนนี้โรงพยาบาลต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่มากมายนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวของเอ่อ คนที่เข้าไปรับอบรม สาม วัน สามร้อย คนนะคะ ก็จะได้เข้ามาทำงานโหวตแล้วก็มาลินเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนยังอยู่กับเรา อ่า เดี๋ยวเราไปดูซิว่า อืม เราไปดูข่าวชิวๆนะคะ ยี่สิบสาม นาทีแล้ว ขอข่าวสุดท้ายข่าวชิวๆนะคะ เขาบอกว่า Skydda dig mot solen อ่า skydda ปกป้องนะคะ ปกป้องตัวเองจากพระอาทิตย์แสงอาทิตย์คืออะไร På våren är det viktigt att skydda sig mot solens strålar. ช่วงหน้า våren ก็คือฤดูใบไม้ผลินะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะที่เราจะปกป้องร่างกายของเราจากแสงพระแสงอาทิตย์นะคะ Det kan vara farligt att bränna sig นะคะ การที่ออกไปให้แดดเผาอ่ะอาจจะเป็นเรื่องที่มัน farligt เป็นเรื่องอันตรายนะคะ Men nu är det extra viktigt att skydda sig för folk i norra Sverige. และตอนนี้ก็เรียกว่า extra viktigt ก็คือมันสำคัญเป็นพิเศษเลยนะสำหรับคุณที่อยู่ทางเหนือของประเทศสวีเดนนะคะ Särskilt de som är i fjällen นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ตามเทือกเขานะคะ ก็คืออยู่ตาม เทือกเขาทางเหนือของสวีเดนนะคะ I helgen kan solens strålar bli farligare där än på länge. เขาบอกว่าตอนนี้ helgen นะคะ ที่จะมาถึงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าแสงอาทิตย์มัน farligare อันตรายเพิ่มขึ้นอันตรายมากขึ้นนะคะ เอ่อ där än på länge นะคะ มากขึ้นกว่าปกติเลยนะ ซึ่ง experten หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเขาบอกเกิดอะไรขึ้น Uppe i luften finns gasen ozon นะคะ ก็คือเรารู้ว่า ชั้นบรรยากาศเนี่ยมันจะมีชั้นหนึ่งข้างบนข้างบนเนี่ย ชั้นบรรยากาศที่ชื่อชั้นโอโซนนะนะ Det ligger som ett lager runt jorden ตัวของโอโซนมันจะ ครอบคลุมปกคลุมทั้งโลกเลยนะคะ เป็น layer ที่ปกคลุมตรงนั้น Det skyddar oss från de farligaste strålarna โอโซนมีหน้าที่อะไร โอโซนมีหน้าที่ปกป้องไม่ให้ไอ้รังสีอันตรายทั้งหลายมันดูดซึมดูดซับเนี่ย ที่มันจะส่องมาที่โลกนะคะ โอโซนก็จะเป็นตัวที่คอยป้องกันอยู่เนาะ Men nu har det blivit hål i ozonlagret และแน่นอนถ้าสำหรับใครที่ เอ่อเรียนมาก็จะทราบว่าโอโซนเป็นรูใช่ไหมมันก็จะเป็นรูจากการ ที่เรา ปล่อยของเสียปล่อยก๊าซทั้งหลายนะคะ Ovanför Nordpolen นี่ค่ะทางมันมีตอนนี้ที่เขาดูมามันเห็นว่ามันมีรู อยู่ตรงทางขั้วโลกเหนือโอโซนฝั่งนู้นที่เป็นรูนี่ค่ะแล้ว hålet är väldigt stort นี่ค่ะแล้วเป็นรูใหญ่มากนะคะเป็นช่องโหว่ใหญ่มาก Kallt väder och starka stormar har gjort hålet ตัว experten บอกว่าไอ้ตรงรูตรงเนี้ยที่จริงสิ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นก็คืออากาศที่มันเย็นแล้วก็พายุที่มันแรงๆนี่ค่ะทำให้ตัวของ รูเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะคะ Det börjar bli dags att skydda sig mot solen farliga strålar ก็คือมันจะถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องดูแลรักษาร่างกายของเราจากรังสีหรือว่าแสงที่มันอันตรายนี่ค่ะ Särskilt om du är i fjällen och åker skidor โดยเฉพาะในกรณีที่คุณขึ้นไปบนเทือกเขาแล้วก็ไปเล่นสกีบนเทือกเขานี่ค่ะซึ่งโทมัสคอร์ลุนนะคะเป็น väderexperten ก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้าน <laughs> ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ภูมิภาคอะไรภูมิอากาศนะคะก็ได้บอกมานะจ๊ะ โอเคค่ะข่าวก็หมดแล้วนะคะยี่สิบหกนาทีนะคะวันนี้เดี๋ยวแอมจะขออนุญาตไล่ดูอีกนิดเดียวว่ามีข่าวอะไรใหม่ไหมขณะที่แอมกำลังพูดอยู่นะคะเพราะว่าข่าวมันขึ้นมาตลอดแอมจะลองดูว่ามันมีข่าวอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่ายินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับอ่ายังไม่มีอะไรนะจ๊ะ เฮ้อก็มีข่าวถ้าสำหรับใครที่ตาม press conference conference หรือว่าตัวของแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุข ก็ลองดูนะคะเพราะเขาคิดว่าตอนนี้ก็วันนี้ที่จริงแล้วอ่ะเขาบอกว่า ตัวของกราฟของที่สวีเดนมันเริ่มจะชันแล้วนะก็คือมีจำนวนผู้ติดเชื้อ ค่อนข้างเยอะนะคะเรียกว่าตอนนี้ก็ตอนที่แอมกำลังพูดอยู่นี้ก็น่าจะ ห้าพัน เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ เขาบอกว่าตัวของ เอ่อแต่ว่าคนมากมายหลายๆคนตัวเลขของคนที่หายป่วยอ่ะเขาไม่ได้ลงแอมหาไม่เจออยู่ตรงไหนเหมือนกันนะแต่เขาบอกว่า de flesta kommer tillfriskna นะคะคนส่วนใหญ่จะหายป่วยก็คือจะดีขึ้นนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ก็เรียกว่า สิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือว่าเอ่อ <coughs> เขาบอกว่าเนี่ยเขาบอก vi har nu en situation som vi hade förra veckan ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่เราอยู่เหมือนอาทิตย์ที่แล้วนี่ค่ะ då det börjar se ut som en brant kurva uppåt นี่ค่ะตัวกราฟเริ่มรู้สึกว่ามันจะ brant uppåt เริ่มจะชันเริ่มจะไม่แบบค่อยๆโค้งขึ้นเริ่มจะชันก็คือมีจำนวนเจอจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยมากขึ้น นะคะแล้วแต่ว่าสิ่งที่จะต้องดูก็คือว่าอาทิตย์นี้เริ่มที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะอย่างที่แอมบอกไปไลฟ์ที่แล้วอะให้เตรียมตัวเตรียมใจกัน ว่าตัวของเอ่อ ผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ ผู้ที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู จะเพิ่มขึ้นอันนี้ก็คือเขาเตือนมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะก็คือเป็น prognos หรือว่าเป็นการคาดเดานี่ค่ะดังนั้นก็อย่างที่บอกว่า พยายามทำทุกอย่างที่ทางรัฐออกมาว่าเราควรจะทำอย่างไรแบบไหน เพื่อที่จะช่วย ให้ตัวของกราฟเนี่ยมันไม่ชันเวอร์ นะคะแล้วก็พยายามตามข่าวนะคะได้รับข่าวสารแล้วก็มี Krisinformation på thailändska นะลองเข้าไปตามข่าวดูนะคะพี่ๆเขาก็รวบรวมข้อมูลเป็นภาษาไทยให้นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็จบแล้วนะคะสามสิบนาทีโดยประมาณขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะใครที่มี Spotify ก็เข้าไปตาม อี พี เก่าๆกันได้นะคะใครที่ฟังใน Facebook ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืม Follow หรือว่าใครที่ฟัง YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะดูแลรักษาสุขภาพนะคะแล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ แอม Swedish for Thai ค่ะ